บ่เฮ็ดหยัง
ค่ะพี่น้อง พ่อกานต์
ผมท่องในใจไว้
พ่อวี
กูต้องได้10คลิป
สัมภาษณ์พ่อกานต์ชัย
ถึง6 โมงเย็นกลับไปนอน10คลิปถึง6 โมงเย็นกลับไปนอน อย่างสมมติว่าเขามีกิจกรรม20คลิป20คลิป ตอนเสาร์เบิงเงินขึ้น เงินขึ้นทุกเช้าครับ มีความสุขมาก 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8มีความสุขถ้าขยัน
มันก็มีความสุขตัวคัน
บางคน
อยู่บ่อยู่หายใจออกก็เงินเข้า
บางคน
ก็เงินเข้า
บางคนถ่าย
เงินเข้า
บ่ถ่ายดอกมื้อนี้คนบ่เบิงแพ้ ดูไม่ดูก็ต้องถ่ายให้สม่ำเสมอ7 โมงก็คือ7 โมงกินข้าวก็คือกินข้าวกินข้าวทุกวันถ่ายทุกวัน3 วัน3มื้อก็ได้3คลิปละ ถ้าบ่ถ่ายปุ๊บก็พอกันใช้กินข้าวไปกินข้าวยังเหมือนว่าท่านได้เบิ่งคลิปอยู่
ครับ
แล้วก็ภายใน8 นาทีอย่างเงียบ พ่อให้กระถามไปเมื่อหรอพ่อให้กระถามอย่าอง อย่าองอุ้ยกินข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้วเนี่ยยิ่งเยอะๆอย่างเงี้ยเรียกมาสัมภาษณ์เลย วันละ2 คน
แล้วก็มันมีข้อหนึ่งนะครับที่ว่าอย่าพูดสวนกัน
แอนอย่าพูดสวนกันอย่าพยายามเบาสวนกันผู้หนึงเบาแล้วก็ให้ผู้หนึงเบาเนี่ยอย่างน้องๆมา สัมภาษณ์เลย วันละ2 คน วันละ2 คนสัมภาษณ์บ้านใดเพื่อมี FC เขาอยากสนับสนุนขอเฟซขอไลน์เขา
ฝนตก
FC แอดไป ลูกวงเขากันที่นี่ขึ้นมา
พอ
ฮะ
10 นาทีแล้ว
ครับ
อ่านอวย
เอาไว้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 
อ่านนี่
ครับเอา
มันสิบอกกันโดนอยู่อยากถามหยังบัดนี้เอ้า
นะครับอวยอวยลงหมอนี่
พ่ออยากถามหยังบัดนี้
อ่า อวยลงกับปิดไว้สักก่อนเอาไม่ก็ได้เริ่มคลิปไหม
บ
ปิดค่ลิปปิดคลิปก่อน
ได้เด้ มันต้องให้จบเด้
บ่
มันต้องให้จบ EP 2นี่สิบ่มีคนเบิ่งเลย
แม่นบ่
ท่านจอมยุทธ
เอา
มันบ่น่าติดตาม
สอนวิชาให้พ่อวีนะครับ
สรุปก็คือว่า พ่อวี่เปิดใจพ่อกานต์ชัย
อืม
ที่พ่อกานต์ชัยมีได้ทุกวันนี้เพราะบอสโจยมนิน
ใช่
สุดท้ายมาพีกอีหลีมีอีหลาองอิง
ใช่เพราะ
อ่ะ
อืม
ความขยันด้วยครับ
ต่อไปเฮาเบิ่งอีกคนหนึ่งที่จะตามมาคือ
ใช่
ผู้ชายคนนี้ครับเสือขาวๆ
รอดูรอดู
พ่อวีรพงษ์วงศิลป์ครับเอาคลิปนี้
ครับ
EP นี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้เอา
ครับ
ตามอีพ่อให้ปัง
ครับสวัสดีครับ
ครับผมฝากไว้แม่ก็แล้วกันนะครับคลิปต่อไปนะครับสิว่าอีหยังสิไปตั้งไหนนะครับมื้อนี้ได้ความรู้องค์ความรู้เต็มแล้ว
นี่นะครับผม นี่คือความรู้ของ
คลิป
เดี๋ยว
ใจพี่พ่อ
ความรู้เต็มเลยไปบ่เป็นเลย
คลิปต่อไปพี่พ่อจังไปฝากช่องกับพ่อกานต์ชัย
ครับ
อ่า
ได้เพิ่นเป็นช่องใหญ่เขาจังไปฝากเพิ่นได้แม่น
แม่นบ่
ใช่
ให้เพิ่นเปิดคลิปเขาบ่ต้องนั่นเหมือนเขา
โอเค
แมน
ไปฝากเพิ่นบ่
เดี๋ยวพอจะมาฝากกินน้ำผมว่าสิเปิดวงมือใดอะไรยัง
โอเค ครับ
โอเค
ไงจะมาฝากน้องผม
โอเค
ครับเอาคลิปนี้
ครับ
ขอบคุณคร
ฝากไว้ครั
บขัอบคุณครับขอบคุณครับ
บสวัสดีครับ อันนี้ใช้ได้แอดมินแล้ว
นี่เลยแอดมิน
ยอดมากเลย
เปิดใจพ่อกานต์ชัยมีวันนี้ได้เพราะพ่อโจหญิงแค่นั้น
อืม
ใส่รูป
ใส่นี่เห็นปะ
ใส่หลุมอุ้งอิงขึ้นนั่ง
พ่อ เอารูปอิงไปแทรกแล้วก็เอารูปพ่อวี่
อาจารย์
ใช
พ่อ่การขึ้น
ตอน
น่ารักใส่แค่นั้น
พวกหนูไปเรียนน่ะ อันนี้ก็เป็นอาจารย์พวกหนูนะ
มันก็ต้องเปลี่ยนกัน
แม่น
เนี่ย เพราะว่าเพื่อนเพื่อนไปเป็นวิทยากรกับอาจารย์ป๋อมแปม
อืม
อาจารย์ป๋อมแปมลงงามแห้ง
ปอมแปมก็ขยัน
ตอนนั้น
ตอนนั้นงามแห้ง
ใช่
น้องเต้ยน่ะอย่างน้องเต้ยเนี่ย
เนี่ยจริง
น้องเต้ยน่ะมีโอกาส
อืม
กว่าพ่อวีเยอะเลยเพราะว่าหนึ่งเป็นพระเอก
แม่น
ใช่
เป็นพระเอกถ้าอยากรวย
ครับ
อย่านอนล่ำอย่างเดียวอย่ายืนล่ำอย่างเดียวลูกเนี่ยโซเชียล ใช้ให้มันเป็นประโยชน์
พ่อวีมีความสุขกันได้ยินครับยังไง
ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ทุกวันนี้เขา เบสสมรักคำสิงห์ เขาอยู่บ้านฟินแลนด์เขารวยแค่ไหนเขายังใช้เป็นประโยชน์
ใช่
เฮามีศักยภาพ โอ้ยแหงบ่ทนบ่ทน ใช้ความติดดินให้รวย บ่ต้องว่าเฮาเป็นพระเอกเฮาบ่ว่าน้ำไผเด้ เจ้าอยู่ผู้เดียวเด้ ใช้ความติดดินให้เป็นคนรวยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยสัมภาษณ์เลยมาจากไหนอะไรยังไง วันนี้อันนี้มีช่องอย่าง
มีแล้วครับ
มี
ชื่อคนติดตามเท่าไหร่
ประมาณ4,000กว่า
4,000 กว่าสร้างรายได้ยัง
เริ่มครับแต่ต้องเก็บชั่วโมง
ถ่าย 8 นาที9 นาทีแล้วภายใน 8-9 นาทีอย่างเงียบเว้าเว้าแล้วก็สร้างตัวตนอะไรขึ้นมาเป็นบ้าก็เป็นไปโลด ยังเนี่ยโอ้ยห้าแดกดักอีผากเงยมึงยังมาไก่กูไหลเนี่ยด่ากันก็
เออ
น้ำว่าอาบ
ปอมแปม เอ้าจริงๆคนชอบมาก
ป๋อมแปมน้ำว่าอาบเนี่ยคอนเทนต์ป๋อมแปมกับพ่อการ
มึงยังมาไก่กูหน้าบาปผีหลอกเงยด่ามันคนมากมาก
ครับ
พี่เบียร์คือกันกูไปเห็นนุ่มพกเต่าพอเลยโอ้ยผัวมึงค่อยบอกแข็งเตือนเนาะ
เออ
ด่าว่าคนมากม่วน
คนมากคนเบิกกัน
คนเขาซีเรียสทุกวันเนี่ยเขาไม่เขาอะไรดีน่ะคนไม่ดู
นะ
พ่อจำไว้เด้ออะไรดีๆเดี๋ยวคนไม่ดู
เออ
เขาจะดูแนวไม่ดี
แมน
พี่บ่าพี่บอเฮ็ดไปเลย
พี่บ่าวพี่บอยเฮ็ดเออเฮ็ดเบิ่ง
เสื้อผมโหลด คนทุกวันนี้มันเครียดดูแล้วมันมีความสุขเห็นบอกไม่ไงอัน
ความสุข
แก่ผ่าแก่ยังคนเบิ่งดีขึ้นอย่างนี้
เออ
อะไรดีๆแล้วคนไม่ดู
สวัสดีครับพ่อมาร์ค
พี่มาร์คสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
เนี่ยอย่างน้องเต้ยน้องเนี่ยมีโอกาส
พี่เหนือ
เดือนละแสนสองแสนนี่สบาย
พ่อนั่งก็ตีถามพ่อจะประชุมหมด
เมีย
แต่ต้องขยันนะ
ประชุมเนี่ยจะไปนี่นะเอิญมาเบิดเลย
แต่ต้องขยันนะ
เอิญมาโดมมาเบิดเลยทุกคนเลย
แต่ต้องขยัน
ทั้งหมอลำทั้งอะไรลูกไปโอเคเนาะเราลงไลฟ์กันก่อนเรียนเชิญ
ให้ผมกลับเลยใช่ไหม
นะครับ บอสเอาไป
น้องเขาได้กี่นาทีแล้ว
กี่นาทีแล้ว
ต้องได้สอนให้ถ่ายคุยกับพ่อ
ประมาณเกือบแตกแล้วครับ
เอา
แล้ว
เนาะ
จะถามอะไรพ่อถามมาเอามามา
จะถามอะไรถามพ่อมา
ถามเคล็ด
ถามพ่อการเลย
ถาม
ความรู้สึกของพ่อจากที่อยู่เบื้องหน้าแล้วก็มาอยู่เบื้องหลังนะครับเป็นแตกต่างกันเยอะไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ลับเอา
แตกต่างกันเยอะไหมก็แตกต่างกันเยอะนะเพราะว่าเบื้องหน้ามันก็อยู่บนเวทีเบื้องหลัง เราลุย ลุยพวกรถติดลมพวกรถยังมุ่นสนุกอุ้ยอุ้ยลุ้นน้ำเขาไหม
พ่อชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบแบบลุยเนี่ย
อ๋อชอบเบื้องหลังมากกว่า
เพราะว่าเราก็รู้ว่าเราอายุปูนี้ละ50แล้ว เราไม่เหมาะที่จะไปยืนบนเวทีแล้วเราให้ลูกๆเต้าๆดีกว่า มาอยู่ลุยเบื้องหลังดีกว่ามันโอเคกว่า มันสุดยอด
เคยเห็นแล้วครับพ่อพูดจากอยู่ว่าพ่อเป็นแบบว่า
ใช่ไหม อืม
YouTube คือทำเก่งมากจากประสบการณ์นะครับพ่อ
อ่า มันจริงๆจริงๆแล้วพ่อไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะ พ่อลงเลยกินข้าวตอนเช้าเติมพลังนู่นนี่นั่นแต่ต้องทำสม่ำเสมอสมมติว่าจะกิน10
อืม
โมงจะก็ลง10 โมงทุกวัน
ครับ
ลงทุกวัน ตอนเช้าสวัสดีครับบรรยากาศตอนเช้าอ่ะมื้อนี้โอ้ยฝนตกไปหนองน้ำท่วมโอ้ยหมาตัวนั้นเทิงข้างนอกเลย เอ้าอีหลีอย่างเงียบ
นี่คือตัวตนของเขา
ใช่
เราต้องสร้างตัวตน
พ่อหมาแลนกับแลนเหรียญน้ำหมากันอย่าให้มันเงียบ มันเยอะแยะจะถ่าย
พ่อแปม
แต่ต้องถ่ายทุกวันประมาณว่า
เป็นไงบ้าง
4 โมงแรงมา
ค่ะพี่ดอก เพื่อนแปมเตรียมแล้วค่ะ
ขยันขยันแล้วรวย
เตรียมไปใส่เข้าหน้า
ขยันแล้วรวย นี่ขยันแล้วรวย
ของน้องของพระเอกไลฟ์สดได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดกับพ่อเดี๋ยวใครจะมาฝากช่องมาฝากเลยพ่อจะไลฟ์กับพ่อวี ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวจะไลฟ์กับพ่อชั่วโมงหนึ่งแล้วก่อนกลับ
ประสบการณ์ที่พ่อวีนะครับ
เดี๋ยวจะไลฟ์สดกับพ่อชั่วโมงหนึ่งก่อนกลับ
ประชุมนี้ให้พ่อกานต์ชัยไป
โอ้ยพ่อ
อ๋อคนนี้เชื่อผมเป็นวิทยาท่าน
วิทยาทานให้พ่ออย่างนี้
กายพ่อนี่นะ
โซเชียลนี่นะ
โซเชียลเรื่องโซเชียลเรื่องยูทูบนี่นะคุณเถอะคือบอกเรื่องกี้นี่แหม
แต่ว่า
คุณจะมาเป็นหมอมาให้สร้าง
แต่ว่าพ่อถ่ายคลิปก่อน
ฮะ
พ่อถ่ายคลิปก่อน
ได้เราต้องถ่ายคลิป
แล้วเขาจะมาลงมาไลฟ์สด
ตอนเบาหลวงพ่อให้ถ่ายคลิป
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว แต่ว่าพูดได้แต่
นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น พระเอก
พระเอกใหม่ครับพระเอก new gen ครับ new gen new gen ศิลปินผู้ไทยครับผม
พี่นาครับ
ตั้งแต่หนากับหูครับ new gen ครับ
เจนแซ่
gen สุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้เขาสิไปชมบรรยากาศครับข้างในครับ
แมน
อ๋อ
ก็ไปสิ
โลกเสีย
อันนี้ก็
เพิ่นสิไปประชุมแล้วก็สิมาไลฟ์สดจะข้าวแล้วก็สิกลับ ค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับ
อันนี้พี่มาร์คนะครับผมเสียใหญ่ใจสปอร์ต
นี่แหละผู้นี่แหละเจะของ